วันนี้ที่หน้าบ้านแม่น้องชมพู่ ได้มีชาวบ้าน ได้นำดอกไม้พานเพื่อมาทำพิธีเอิ้นขวัญให้แม่น้องชมพู่ พิธีเอิ้นขวัญเป็นความเชื่อทางภาคอีสานนะคะ เมื่อชีวิตเราเจอสิ่งร้ายๆเราก็จะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ โดยมียายยอนเป็นหมอธรรมในหมู่บ้าน ยกพานบูชา มาทำพิธี เอาด้ายสายสิญจน์มาผูกข้อมือ และก็ให้พรแม่น้องชมพู่ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งไม่ดีก็ขอให้หลุดพ้นไป ยังบอกแม่น้องชมพู่ว่าพวกเราชาวบ้านกกอกไม่เคยทิ้ง และยังอยู่เคียงข้างแม่น้องชมพู่ตลอดไป ไม่ต้องกังวลว่าจะอยู่คนเดียว พอพูดจบประโยคนี้แม่น้องชมพู่ก็ร้องไห้ ยายยอนผู้ทำพิธีก็ร้องไห้ หลังผูกข้อมือเสร็จก็ทำพิธีรดน้ำมนต์เรียกขวัญกำลังใจกลับมา คนในครอบครัวน้องชมพู่ไม่มีใครมาร่วมพิธีเลย มีเพียงก็แต่ชาวบ้านกกอก แม่น้องชมพู่ร่ำไห้ ด้วยความซาบซึ้งใจที่เห็น น้ำใจของเพื่อนบ้านชาวบ้านกกอก ไม่ใช่เพื่อนบ้านที่อื่นที่มาให้กำลังใจวันนี้ มีแต่คน ของบ้านกกอกทั้งนั้น แม่น้องชมพู่กล่าวทั้งน้ำตา ว่าจะขอต่อสู้เพื่อนำความยุติธรรมมาให้น้องชมพู่ ถึงแม้จะกังวลอยู่หลายๆด้าน เพราะเราไม่มีทนาย มาให้คำแนะนำ ชมพู่บอกว่าตัวเองรู้สึกผิดหวัง แต่ไม่ได้ผิดหวังที่ศาลให้ประกันตัวลุงพล เพราะเป็นดุลพินิจของศาลซึ่งเราก็ต้องให้ความเคารพ แต่ผิดหวังที่ ศาลสังคม ได้ตัดสินว่าครอบครัวของน้องชมพู่ไปรับเงินเพื่อจะล้มคดี เป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ทราบว่ามาอย่างไรนะคะ เรามาดูฝั่งบ้านลุงพล ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันกับบ้านแม่น้องชมพู่นะคะ วันที่หกเดือนหกวันนี้เป็นฤกษ์ดีของลุงพล ก็จะทำการพิธีสะเดาะเคราะห์เอิ้นขวัญเหมือนกันนะคะ ก็มีครอบครัว มีพ่อแม่ของลุงพล มี เอฟ ซี มียูทูบเบอร์ และคนสนิทบ้านกกอกบางส่วนนะคะ รวมถึงคนสำคัญที่สุดก็คือคนนี้ค่ะ ตาชาญนะคะ ตาชาญนี่เป็นพ่อของป้าแตน เป็นพ่อของ คุณสาวิตรีแม่น้องชมพู่ ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นตาแท้ๆของน้องชมพู่นะคะ ตาชาญก็มาร่วมพิธีที่บ้านลุงพล ลุงพลก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอวยพรให้ลุงพลในวันนี้ ในวันอังคารที่ แปด มิถุนายน ลุงพลก็จะเข้ากรุงเทพไปพบกับทนายตั้ม เพื่อที่จะเข้าพบกรรมาภิบาลของคุณศิระ และทุกอย่างก็จะเดินตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ